ชอบโอเค น้องมีเพียงก็ที่ใส่นอนแน่พี่เกเรก็คงเซโซ ขอตอนกลางคืนมันก็ยังซึมซึมขอตอนกลางวันมันก็ยังซึมซึมมันไม่ได้คอยมันก็ให้คิดถึงซึ้งแล้วก็ซึ้งแล้วก็คือหัวใจ คอยมันขึ้นมาลุกขึ้นมาวนเวียนเธอเวียนเวียนเวียนกันไป ตามมันไปมันมาที่ไรเธอที่ไหนที่ใจสุดฟ้า ให้ฉันได้ ทุกครั้งที่ได้เจอแบบนี้ความรัก โสดโสดอยู่ที่นี่ยังโสดโสดอยากรักแต่รอรอเธอใช่ไหมที่ฟ้าโปรดฟ้าโปรดยังโสดโสดอยู่ที่โสดยังโสด แต่ในคืนที่ฟ้ายังเป็นสีแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่เรา ดวงจันทร์ลงมาและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอ้กอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากันเราเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด
พี่โน่พี่โน่ละครเวทีเรื่องอะไรเนี่ย กันแต่งมาขนาดนี้คนไม่ใช่คนแคระกับสโนไวท์หรอก แม่นาคพระโขนง The Musical ไง อ๋อ เอาละครับ Ladies and gentlemen พร้อมกันหรือยัง แป๊บนึงผมลืมเปิดแอร์ แอคโคให้มาดิ ชื่อชื่อ พบกับละครเวทีสุดยิ่งใหญ่แห่งปี แม่นาคพระโขนง The Musical
เฮ้ย มันน่ากลัวเกินไปอ่ะ
โอ้โห อันนี้เป็นพระเอกของแมนแมนหล่อๆหน่อยเอาให้หล่อได้ครึ่งหนึ่งของคุณเปรมก็ได้ จ้า โอเคจ้า
วันนี้
ครับวันวันนี้ดีใจมากเลยนะครับ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินออกไปจากหลังเวทีไปสู่หน้าเวทีเนี่ย มันแบบ สุดยอดอะครับ มันสุดยอดคือแบบดีใจมากที่มีวันนี้เกิดขึ้นที่แบบ เป็นแฟนจากทั่วประเทศมาเพื่อวันนี้มาเพื่อคอนเสิร์ตนี้อะไรเงี้ยครับอืม
ประทับใจอะไรมากที่สุดคะ
อืมประทับใจอะไรมากที่สุด จริงๆ Rit Rit ประทับใจตรงที่ เอ่อการได้มารวมตัวกันตรงนี้ คือแบบว่า ก็ มันก็แบบ แต่ละคนก็อุ้ยอย่าบิวดิ <laughs> ก็คือเอ่อก็คือ เขาแบบมาที่นี่มาเพื่อเราบางคนมาจากต่างจังหวัดภาคเหนืออีสานกลางใต้มาหมดเลย มาจากต่างประเทศก็มีมาเพื่อวันนี้คือ อย่างที่บอกคือเขาก็ไม่รู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตอย่างนี้อีกไหมอะไรเงี้ย ทุกคนก็เลยไขว่คว้าหาบัตร อืม มาเพื่อมาวันนี้อะไรเงี้ย
สองปีกับวงการบันเทิงเป็นยังไงบ้าง
ครับ สองปีกับวงการบันเทิงก็ เออ มีความสุขครับ มีความสุขที่ได้ทำอยู่ตรงนี้ มีความสุขที่ได้ร้องเพลงที่ได้เล่นละคร มีความสุขที่ ได้ซ้อมนู่นฝึกนี่มันเป็นแบบความเหมือนความสุขของของ Rit ไปแล้วตอนนี้ ก็ นึกไม่ออกเหมือนกันว่าต่อไปถ้าเกิดแบบ นั่งเรียนหนังสืออยู่อย่างเงี้ย เปิด TV มาเจอพี่ Tono เจอกันเจอ Zen อะไรเงี้ยแล้วแบบ จะนึกถึง อดีตไหมอะไรเงี้ยครับ อืม
พี่โน่คะเป็นไงคะวันนี้จัดเน็ตจัดเต็มให้น้องเลย
ครับผมก็ ก็ ก็อยากให้เขามีความสุขที่สุดนะครับ คือว่า มันก็เป็นความรู้สึกที่แปลกดี เพราะว่าเวลาเราขึ้นคอนเสิร์ตแต่ละที่มาเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มันดีที่สุดนะครับ เพื่อ หลายๆคนเพื่อทุกคนแต่ว่า วันนี้ที่มา สิ่งที่อยากให้ที่สุดคืออยากอยากให้ Rit ครับ อยากให้ อยากให้ อยากให้เขามีความสุขอะครับ อยากให้เขามีความสุข อยากให้แฟนๆที่มาในวันนี้เอ่อ ประทับใจนะครับ เพราะว่า ตอนที่เรากลับมาเล่นที่นี่นะครับ ที่มูนสตาร์มันก็ ทำให้นึกถึงเมื่อก่อนนะครับ เวลาที่เห็น Gun เห็น Rit เห็น Zen นะครับ มันก็ รู้สึกเออ ก็อยากอยากให้อยากให้น้องมีความสุขครับ
กันนะคะ
ครับก็เหมือนกันครับวันนี้ก็ เอ่อชื่นใจครับถ้าเป็นคือคือถ้าผมเป็น Rit ผมก็เห็นแบบแฟนๆที่มาให้กำลังใจ Rit วันนี้เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็แล้วก็ภูมิใจแทน Rit ที่ที่มีวันนี้ได้ครับแล้วก็กันเชื่อว่า เอ่อ ทุกๆคนนะครับที่มาวันนี้เขามามาด้วยใจจริงๆมามาเพื่อจะเอ่อดูมาชื่นชมศิลปินที่เขารักนะครับแล้วก็วันนี้ก็เห็นชัดเจนแล้วว่า <coughs> Rit นะครับทำได้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ ภูมิใจที่เป็นเพื่อน Rit ครับผม
เป็นนะคะ
ครับ
ผมพูดซึ้งดี
ก็แหละครับก็ดีใจครับที่ได้มามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เราก็ไม่ค่อยจะได้เจอกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันได้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเรื่องราวเก่าๆที่เราแบบเคยผ่านมาอะไรเงี้ยครับก็และเชื่อว่าหลายๆคนคงเห็นแล้วแหละว่า Rit เป็นคนเก่ง Rit เป็นคนที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็จะไม่ลืม Rit แน่นอนฮะ
เสียน้ำตาไปกี่กี่กี่ถังครับวันนี้ ขำขับ
จริง ๆ แล้วเนี่ย พวกไม่ได้กะจะร้องไห้เงี้ยก็ก่อนขึ้นก็บอกอยู่ว่าคอนเสิร์ตนี้จะไม่มีน้ำตา
ครับ
บอกพี่โน่ไว้บอกกันไว้
เขาก็มาโม้กับพวกผมไว้นะครับว่า
ว่าคอนเสิร์ตนี้จะไม่มีน้ำตา
ไม่ไม่คืออันนี้มันเป็นการแบบ เป็นคอนเสิร์ตธรรมดาของเขาที่แบบขึ้นมาก็เป็นการบอกกับคนดูว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะกลับไปเรียนนะ
อือฮึ
มันไม่จำเป็นต้องจะมาร้องไห้หรือว่าอะไรยังไงนะครับ แต่ว่า
ในที่สุดก็
จากสิ่งที่เห็นแล้ว
จนได้
เต็มที่ครับผม
ไม่ใช่คือ เวลาตอนที่ Rit ดูภาพนะครับ ยืนอยู่ข้างบนนะฮะแล้วมองลงมา คือแบบคือมาถึงถึงแม้เราไม่เห็นหน้าคนดูอะแต่เรารู้ว่าเขาแบบเขาตะโกนสุดเสียงเขาเชียร์สุดเสียงเขา เขาเต็มที่ของเขาอะครับ เพื่อวันนี้เขาเขาตั้งใจที่จะส่งความรักให้กับเราให้กับ Rit นะครับ แล้วแบบ มันก็รับรู้ถึงสิ่งที่เขาส่งมาได้นะครับ แล้วพอถึงเพลงสุดท้าย รักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะฮะเนื้อหามันก็ ชวนร้องไห้เหลือเกิน <laughs> ก็ตามสคริปต์คือมีการแบบว่า ปล่อยช่วงให้พูดความรู้สึกกลางเพลงด้วยอะไรเงี้ย พอพูดปุ๊บก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยอะไรเงี้ย แล้วเห็นหน้าเป็นแฟนข้างล่างแบบ บางคนก็ร้องไห้แล้วบางคนก็แบบ แบบ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็เลยแบบ อ่ะ ก็ร้องไห้ก็ได้ <laughs> ครับอืม
แต่ว่าจริงๆ Rit ไม่สบายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ เพราะ เพราะว่า คิวซ้อมค่อนข้างแน่นนะครับ แต่ละคนมาวันนี้ต้องขอบคุณเกสด้วยสามคนคิวแน่นหมดเลย ตัว Rit เองก็คิวแน่นจนแบบว่าไม่มีเวลาพักผ่อน ก็ แบกยาไปฉีดไปฉีดอยู่ที่นครศรีธรรมราชด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือต้องต้องฉีดยามาสามโดส แล้ววันนี้ก็เพิ่งฉีดกลูโคสเข้าไปอีกอะไรเงี้ย ก็ ตอนแรกก็ไม่ค่อยห่วงอะไรเรื่องสคริปต์หรือว่าบทอะไรก็พอจำได้แต่ว่ามาห่วงตรงสุขภาพนี่แหละว่าแบบกลัวกลัวกลัวไอ้ดีร้องไปแล้วเสียงหายหรือว่าเสียงหมดอะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็ เกือบไม่รอดเหมือนกันฮะ
ค่ะอ่ะจะถามว่าไม่ได้มีนะคะรักกันขนาดไหนคะอยู่กันมาสองปีรักกัน แบบคุกคีค่ะ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ย <coughs> รักกันขนาดไหน ไม่ต้องตอบเนาะเพราะว่า คือจากสิ่งที่ เห็นกันอยู่นะครับตั้งแต่อยู่ในบ้านเดอะสตาร์นะครับประกวดด้วยกันมา
คือตอนมาเจอกันทุกอย่างมันมันไม่ได้ราบรื่นนะครับทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นแล้วก็
จน อืม อืม
พวกเรา ไม่ไม่ได้ว่าถูกกันตลอด ครับเราเป็นพี่น้องกันจริงๆครับเป็นพี่น้องที่พูดกันกูมึงเป็นพี่น้องที่ด่ากัน
อืม อืมอืม อืมอืม
ทะเลาะกันอิจฉา ไม่พอใจ ครับไม่พอใจก็พูดก็คุยกันแบบตรงๆครับผมเพราะว่า
อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆ เคยทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวร้องห้องร้องไห้เลิกคุยกันมาแล้วก็มี
ครับ ครับครับ ครับเพราะว่าพวกเรา
ครับ
เป็นมนุษย์อะครับมีความเป็นมนุษย์แต่ว่า <laughs> เออแต่อย่างหนึ่งคือ คือมันรู้สึกผูกพันกันจริงๆครับมันรู้สึกเออเป็นพี่เป็นน้องกันมากๆเลยทั้งตอนที่อยู่ในบ้านแล้วก็ตอนนี้นะครับ
อืม อืม สุดท้ายก็อะไรมันก็เข้าใจกันแล้วก็ตอนนี้รู้สึก ก็สนิทกันมากครับสนิทกันมาก จนแบบ เฮ้อพอไม่มีพวกพี่แล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยอืม
ใจหายนะก็
ก็ใจหาย
ทำงานด้วยกันมาเคยออกงานด้วยกันมาบ่อยๆนะครับแล้วก็แล้วก็
ตังที่ขโมย Rit ไปก็คือ Rit
ครับก็ยังไม่ได้คืนเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ขอโทษไม่พี่อยากหักอารมณ์ไงหักอารมณ์
เขาบิวบิวกันอยู่
อืม
ครับ
อืม
แล้วเลแล้ว Rit มีอะไรจะฝากถึงแบบเพื่อนๆพี่ๆไหมคะก่อนที่จะไป
ก็อยากฝาก คือตอนนี้เนี่ย Rit รู้ตัวว่า Rit แบบ เวลาของ Rit มันนับถอยหลังใช่ไหมครับการทำงานเนี่ย Rit ก็จะรู้ว่า แต่ละอย่างที่ Rit ได้ทำตอนนี้มันมีค่ามาก เพลงรักหนึ่งคำจดจำตลอดไป Rit ขอเขาแต่งท่อนเพิ่มแต่งเพิ่มเอาให้ดีที่สุด คอนเสิร์ตนี้ก็ฝึกซ้อมให้ดีที่สุด พวกพี่มีโอกาสได้ทำต่อ มีโอกาสได้อยู่ต่อมีโอกาสได้ มีผลงานอย่างอื่นเรื่อยๆอยากให้พวกพี่เห็นความสำคัญของทุกงานแล้วก็ทุ่มเทกับมันแต่ว่าตอนนี้พวกพี่ก็ทำอยู่แล้วแหละ <laughs> ก็ก็คือหมายว่า สู้เหนื่อยพวกพี่เหนื่อยสู้ ทำงานต่อไปสู้ พวกพี่งานหนักมากด้วยอะไรเงี้ยก็ เออ ขอให้แบบดังไปเรื่อยๆอยู่ในวงการไปเรื่อยๆแล้ว Rit จะกลับมาหาเอง ไม่ต้องออกมาหา Rit อืม อืม
อืม
ครับ
พี่อ่ะพี่โน่ตัวแทนก็ได้ค่ะบอกบอกอะไรน้องหน่อยไหมดูแลตัวเอง
ครับก็ เออ ก็ให้ให้เขาดูแลตัวเองครับ ให้เขาดูแลตัวเอง ไม่ว่าเขาจะไปทำอะไรจะไปเรียนหมอ หรือว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับ เพราะว่า
อืม
ผมเชื่อว่าไม่ว่าเขาจะไปกี่ปีนะครับ อืมความเป็นพี่เป็นน้องมันมันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ เรากำหนดไม่ได้หรอกว่าพวกเราอีกสามคนจะอยู่กันอีกกี่ปี
อืม
เออจะมีงานจะเป็นยังไงอะไรยังไง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจตั้งแต่แรกเลย คือว่าพอได้รู้จักกันแล้วมันไม่ลืมกัน
อืม
ครับ มันได้รู้จักกันแล้วมันไม่ได้รู้จักกัน เพราะว่าโอ้ยต้องมาร่วมงานกันแล้วเป็นกระแสหรือว่าอะไรนะครับ
อืมอืม
แต่ว่ามันได้รู้จักกันในแบบของพี่น้อง
อืม
ที่รู้จักกันตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าออกมาจากบ้าน จะมีงานไหม จะเป็นยังไงจะออกมา
แหมขี้แยกแล้ว
เออ
เออ
เออ จะมีคนดูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมครับ แต่ว่าตอนเนี้ยไหนๆมันได้รู้จักกันแล้ว มันไม่ลืมกันอยู่แล้วครับ
อ่ะฝากถึงแฟนคลับหน่อยค่ะรวมทั้งคนที่อาจจะไม่ได้ดูคอนเสิร์ตครั้งนี้เขาก็
อืม
มีดีวีดีไง
ครับ
อืม
อ๋อ ครับก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะครับ สิ่งที่อยากจะพูด เลยก็คือขอบคุณนะครับที่ ที่รักแล้วก็เชียร์พวกเรามาตลอดอาจจะไม่ใช่ Rit คนเดียว พี่ๆทุกคนนะครับ
ครับทุกคนครับ ครับ
ที่ขอบคุณที่ให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดนะครับดีใจมากก็คือถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่มีพวกคุณพวกเราก็อยู่ไม่ได้
ครับ
เนาะเพราะเราก็แบบได้กำลังใจจากแฟนคลับตลอดได้ ได้สิ่งที่ดีๆจากแฟนคลับมาโดยตลอดก็ เอ่อไม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับอนาคตข้างหน้าจะผ่านไปนานแค่ไหน จะมี Rit จะมีเพลงให้ฟังไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ รอเนาะรอรอเพราะว่าตอนนี้ยังเชื่ออยู่ว่า Rit Rit ยังจะ ต้องกลับมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังให้ได้ครับ
อืม อ่ะจะไปจะไปเรียนอะไรยังไงเมื่อไหร่เริ่มเรียนเมื่อไหร่
อืม เอ่อเปิดเทอมประมาณพฤษภาครับประมาณกลางกลางพฤษภาก็ว่าจะไปเข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับแบบว่าพวกรับน้องกับกับน้องๆก่อนเพราะว่าจะได้สนิทกัน
อืม
จะได้เข้ากันได้ครับ
อืมแล้วผลงานอย่างอื่นจะมีทิ้งไว้ให้ไหมล่ะ
Rit กับ Rit เอ้ยนะ
Rit กับ Rit ไม่ <laughs> ตอนนี้เนี่ยคือมีนัดกับนัดที่ถ่ายอยู่นะครับแล้วก็ มันคิวถ่ายส่วนใหญ่จะเป็นอาทิตย์จันทร์นะครับแล้ว Rit ก็เลย ไม่ทราบว่าเปิดเทอมไปจะถ่ายได้หรือเปล่า
อืม
ก็เลย เท่าที่ทราบตอนนี้คือเก็บสต็อกไว้ก่อนประมาณพฤษภาถึงพฤษภาและหลังจากนั้นเปิดเทอมไปค่อยว่ากันจะลองจะลองบินขึ้นบินลงดูระหว่างกรุงเทพขอนแก่นว่าจะไหวไหม ว่าเพราะว่าถ่ายนัดกับนัดเลิกทีแบบโห
ดึก
หลังเที่ยงคืนตลอดนะฮะอืมอ๋อจบหลังเที่ยงคืนตลอดแล้วก็คือจริงๆมันก็สลับคิวถ่ายกันได้แต่ว่าถ้าเกิด Rit มาสลับทุกๆอาทิตย์มันก็จะไปลำดับเอ้ย
มามา
<laughs> มันก็จะ
เอออันนี้เซ็นเซอร์ด้วยนะครับลำดับเนี่ย
มัน
ครับผม
มันก็จะไปลำบากพี่ๆเขาเพราะอย่างแต่ละคนที่มาเล่นก็คิวแน่นทั้งนั้นเลยพี่บี้อย่างเงี้ยก็คิวแน่นก็เลยว่า ค่อยว่ากันละกันส่วนผลงานเพลงหรือว่า อะไรอย่างนี้ก็ก็ยังไม่รู้ไม่มีอะไรรู้เลยต้องรอตารางเรียนแบบแน่นอนก่อนแล้วก็ลองเรียนไปก่อนระยะหนึ่งเงี้ยครับ
อืม
ครับสุดท้ายก็ครับสำหรับใครที่ไม่ได้มาดูคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมี ดี วี ดี นะครับออกจำหน่ายนะครับ วันที่ สิบแปด พฤษภานะครับ แต่ว่าไม่ได้วางขายตามแผงทั่วประเทศนะครับ ให้สั่งจองเข้ามา ที่ Exact นะครับ ก็ อยากให้คือสำหรับใครที่มาดูแล้วก็ซื้อไปได้ เพราะว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกประทับใจ
ครับ
เผื่อเวลาที่คิดถึงกันก็เปิดดูได้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณ พี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับ ที่แบบว่า เออเขียนข่าวให้ตลอด ดีบ้างไม่ดีบ้าง ครับครับก็เขียนข่าวเชียร์พวกเราตลอดนะครับ ก็ ก็ก็ขอบคุณที่แบบว่าพี่ๆแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรคือแบบเห็นพวกเราอยู่ในสายตาตลอดนะครับ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนยังไงมีงานมีกิจกรรมอะไรพี่ๆก็แบบว่าตามไปเก็บภาพเก็บรูปเก็บข่าวตลอดเลยนะครับ ก็ถ้าไม่มีพี่ๆก็ก็คงไม่มีถึงวันนี้เหมือนกันแล้วเนาะพวกเราเนาะนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
<laughs>
ทำหนึ่งทำหนึ่ง